เอาละครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนักปลูกมะเขือเทศ PB นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาปาระเบิดสูตรด่านแซนด์สตอมให้ดูนะครับผม อ่าครั้งนี้จะเป็นการปาฝ่ายสีแดงนะฝ่ายฝั่งสีน้ำเงินปาไป อี พี ที่แล้วนะผมถ้าใครยังไม่ดูก็ เดี๋ยวผมจะ อ่าขึ้นคลิปตรงมุมบนขวาบนให้นะครับผม ก็ก่อนที่จะไปปาก็จะมี สิ่งที่เราต้องมีก็คืออ่าฉายานะผมฉายาปาระเบิดนะ เป็นฉายานายทหารมือระเบิดระดับพิเศษนะครับผม ต้องมีนะฉายานี้ต้องมี โอเค let's go ครับผมวันนี้เราอยู่กับนักปลูกเห็ดถอบครับผมว้าว
ครับสวัสดีครับ
เตะเตะผมหน่อยครับ อุ๊ย <laughs> อันนี้แทงไอ้สัส
อืม
จุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่ง โอเคครับผมก็ จุดที่หนึ่งนะผมจุดที่หนึ่งเราจะปาตกลงมาแถวๆข้างใน B นี้นะข้างหน้า B นี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่าปายังไง เอาละครับวิธีปาจุดที่หนึ่งนะผมก็ให้ทุกคนเดินชิดมุมมาตรงนี้นะนี่ตรงนี้ แล้วก็นั่งไปทีหนึ่งนะผมแล้วก็ เล็งไปตรงนี้นะผมเห็นไอ้จุดๆพวกนี้ปะ ให้เล็งตรงตรงขอบจุดนี้ นี่ แล้วก็ปาไปเลยครับผมนั่งปาเฉยครับ เย
ถึง้เพื่อนถึงถึง
โอเคมันจะตกประมาณนี้หนูเดี๋ยวผมจะปา เค สี่ร้อย มานะเฮดท็อป
อืมโอเค
โอเคโอเคครับ เค สี่ร้อย ก็ปาเหมือนเดิมนี่เข้ามุมตรงนี้แล้วก็นั่ง เล็งไว้ตรงนี้ ปาไป แล้วเห็ดถอบมันก็จะโดนระเบิดเรา โอเค
อือ
จุดที่สองจุดที่สองจุดที่สอง ตอนนี้เราอยู่จุดที่เท่าไหร่แล้วครับ
จุดที่สองครับผมนี่คือจุดที่สอง
เย้ จุดที่สองครับมันจะตกแถวๆ ประมาณนี้ผมประมาณเห็ดถอบยืนเนี่ย อ๋อก็เวลาใช้เวลาแบบฝั่งน้ำเงินดันมานะผม ใช่ โอเคครับไปดูกัน นี่อยู่ตรงบันไดนี่ผมวิ่งเข้ามุมนี้ แล้วก็หันหน้าออกมานี่ แล้วเล็งไปตรงที่เดิมเลยก็ได้นะตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็ปาไปครับผม ยืนปาเฉยนะครับ นี่ โดยประมาณนะผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมจะปา เค สี่ร้อย มานะ โอเค จุดที่สามจุดที่สามจุดที่สาม อันนี้เราอยู่บนจุดที่สามนะผมก็ระเบิดจะตกประมาณนี้ครับผมโอ้ย sorry เพื่อน โอเค
สำหรับคนที่มันมาดักดักเชื่อมเนาะ
เดี๋ยวผมจะ
เนี่ยดักตรงนี้เงี้ยดักตรงนี้ประตู
ใช่ เดี๋ยวผมจะปา เค สี่ร้อย มานะเห็นครับ
โอเค
คุณเตรียมตัวลอยได้เลย วิธีปาจุดที่สี่นะผมก็ให้เสียบเข้าไปตรงนี้นี่ชิดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็นั่งครับผม แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้มุมนี้ ให้เล็งมุมตรงนี้นะ แล้วก็ลากลงมาประมาณนี้ แล้วก็ปาไปแล้ว มันจะไปตกตรงที่ผมบอกเมื่อกี้
นี่แหละ
นี่ จุดที่สี่จุดที่สี่
จุดที่สี่เพื่อน
โอเคครับจุดที่สี่เราก็จะปามาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเพื่อนหลังบีอะ
ใช่เพื่อนหลังบีหลังบี
เออนั่นแหละมันก็จะมาตกประมาณแถวตรงพวกเนี้ยครับผม เนี่ยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ประมาณนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปาควันมาก่อนแล้วกัน
โอเค
วิธีปาจุดที่สี่นะไปหลังบีก็ เราเดินชิดมุมตรงนี้นะผม แล้วก็นั่งด้วยนะทุกคนจะเห็นไอเนี่ยไอต้นไม้เนี่ย เล็งไปตรงปลายมันนะผมแล้วก็ปาไปเลยครับผม แค่เนี้ย นั่งปานะผม โอ้ ประมาณนี้ครับผม ก็บางทีบางทีมันก็ตกตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวลองไปปา เค สี่ร้อย มาอันนี้เดี๋ยวผมจะลองกระโดดปานะผม นั่งแล้วก็กระโดดปานะลุย ที่เดิมเลย ก็ประมาณนี้ผมจุดที่ห้าจุดที่ห้าเอาละ
จุดที่ห้าครับ
โอเคผมจุดที่ห้าก็ มันจะตกแถวตรงไหนครับคุณเนทครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้แถวนี้เลย
อ่าโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีปากัน
โอ้ย
เอาผมวิธีปาก็ให้วิธีปาจุดที่ห้านะผมเข้าไปในเกิดน้ำเงินนะผมก็ ให้ขึ้นรถตรงนี้นะขึ้นหลังคามัน แล้วให้เราตรงกับเส้นในตรงนี้ เส้นกึ่งกลางนี้ผม ถ้าคิดว่าตรงแล้วก็ F หันมา แล้วก็ยืนนะผมแล้วเล็งไปตรงมุมนี้ แล้วก็ให้ลากจนมาชนสายไฟเส้นข้างบนนี้นะผม แล้วก็กระโดดปาครับผม ไปดูกัน
อันนี้อยู่ตรงนี้เพื่อน มันเข้ามาตรงนี้วะ
อ่านั่นแหละอ่ามันก็คาดเคลื่อนได้ครับผมก็มันจะตกประมาณตรงนี้ครับผมเนี่ย แถวๆเนี้ยครับผม
ไม่เกินไม่เกิน
อ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะปา เค สี่ร้อย มาอีกทีนะ นี่แล้วก็หันมาแล้วก็เล็งตรงนี้ ขึ้นไปแล้วกระโดดปา ไปแล้วแคบไปแล้วแคบ
เนี่ยตรงเนี้ยเป๊ะ
อ่า จุดที่หกจุดที่หกจุดโอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันจุดที่หกแล้วผม มันจะตกแถวตรงนี้ครับผม แถวๆเนี้ย ส่วนใหญ่จะตกตรงนี้ หรือเปล่าวะจำไม่ได้ไม่ก็ตรงเนี้ย อ่านั่นแหละเดี๋ยวผมปาสโมกมาให้ดู จะอยู่ตรงบันไดประมาณขั้นที่สี่ สามถึงห้านะอ่ะ ขั้นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณขั้นที่สี่ขั้นที่ห้านะผม วิธีปาก็เดินลงมาตรงนี้ แล้วก็ปากระโดดปาเลยผม อ่าก็จะตกประมาณแถวนี้นะผม โอเคผมเดี๋ยวผมจะปา เค สี่ร้อย ไปนะผมยืนตรงประมาณขั้นที่สี่ขั้นที่ห้านะผม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเออนั่นแหละแถวๆนี้แหละแล้วเราก็กระโดดปาไปเลยครับผม ประมาณนี้ครับ จุดที่เจ็ดจุดที่เจ็ดจุด โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันจุดที่เท่าไหร่แล้วครับ
จุดที่เจ็ดครับผมนี่
จุดที่เจ็ดโอ้โหแทงแทงโชว์ทีนึงจุดที่เจ็ดนะผมก็ จะปามาแถวห้องข้างบนนี้นะผม เวลาคนมาวัดกันตรงนี้อ่า ก็เดี๋ยวผมจะ
ตกประมาณตรงนี้
อ่าเดี๋ยวผมจะปาควันมาก่อน โอเคไปดูกัน วิธีปาครับผมก็ เดินชิดไปตรงนี้เลยนะผมนี่ตรงมุมนี้ แล้วก็ให้เล็งตรงประตูนี้ แล้วก็ถอยหลังมาจนสุดครับผม อ่าจริงๆไม่ไม่ไม่ต้องเล็งก็ได้นะแต่ว่าเพื่อให้มันเดินถอยหลังตรงๆนะผม อ่าแล้วก็เล็งตรงนี้ เราหักขวามานิดนึงแล้วก็กระโดดปาครับผม ไปดูกัน
นี่จะเข้าลึก ใช่ก็อยู่ประมาณลึกเนี่ยแหละ
ใช่ โอเคเดี๋ยวผมปา เค สี่ร้อย มานะ โอเคครับผมก็เหมือนเดิมนะเดินชิดไปตรงนี้ เล็งประตูเดินถอยหลังนี่ ก็ถ้าหากจะให้มันเข้าไปทางขวาของห้องหรือทางซ้ายห้องก็แล้วแต่ผมแล้วแต่เราดักนี่ เดี๋ยวผมจะให้มันแถวกลางๆ นี่ประมาณนี้ จุดที่แปดจุดที่แปดจุดที่มันจะมันจะเข้ามาทางหน้าต่างนี้นะผม มันจะตกแถวประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมปาสโมกมานะ
ใช่ครับใช่ครับจุดที่แปด
โอเคจุดที่แปดนะผมก็วิธีปาก็ เดินให้มันชนกับตรงนี้ แล้ว เอฟ หันมาครับผม คุณคุณว่ามันจะเห็นไม้ตรงนี้นะ นี่ไม้ตรงนี้เล็งตรงปลายไม้นี่ แล้วก็ หักซ้ายมา นี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ยืนปลายเฉยๆครับผม
แล้วก็ปาไป
ตกก่อน
ตกตกตกอยู่ข้างในครับ
อ่าโอเค นี่ครับผมแถวนี้ โอเคเดี๋ยวผมปา เค สี่ร้อย มาครับผมก็เหมือนเดิมครับ
สะกิดตึ๊ด
อ่าเสียบเข้าไปตรงนี้จึ๊ก แล้วก็ F หันมา แล้วเล็งตรงนี้ หักซ้ายมาแล้วก็ยืนปา มันก็จะเข้าห้องนี้ไป แหมเมื่อกี้โดนเห็ดถอบนะ จุดที่เก้าจุดที่เก้าจุดที่ตอนนี้เราอยู่กันจุดที่เท่าไหร่ครับผม
จุดที่เก้าครับ
จุดที่เก้าโอ้ยโอเคครับผมผมเหลือหกแล้วครับคุณหยุดแทงผมก่อนนะ
นี่
ไส้ผมไหลหมดตัวแล้วครับผม
<chuckles>
โอเคครับผมจุดที่เก้าก็เดี๋ยวมันจะตกแถวๆตรงนี้นะผม นี่ ปาจากตรงกลางนะผม ไปดวน ให้ชิดตรงนี้นะผม ชิดเข้ามุมตรงนี้ แล้วก็หันมา คุณผู้ชมจะเห็นไม้ตรงนี้นะผม ก็ไม่เกี่ยวอะไรหรอกครับผมไม้เออ <laughs> ให้คุณผู้ชมเล็ง โอ้โหสโมกคุณเห็ดถอบ เดี๋ยวรอสโมกหายไปหน่อยนะผม เอาผมก็เล็งตรงไม้นี้แล้วก็เฉียงขึ้นมาประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะเฉียงขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ยืนปาไปเลยครับผม
โอ้โหพอดีเป๊ะ
โอเคมันก็จะตกประมาณตรงนี้ เดี๋ยวผมปา เค สี่ร้อย มาอีกทีนึง ก็เหมือนเดิมครับผมเดินชิดไปตรงนี้ หันมาเล็งตรงไม้ เล็งไปตรงนี้แถวๆนี้ครับผมประมาณนี้ ยืนปาไป โอเค จุดที่สิบจุดที่สิบจุด เอาผมตอนนี้เราอยู่กันจุดพิเศษใช่ไหมครับเห็นทอง
ใช่ครับจุดแถมจุดแถม
จุดแถมครับผมก็นับเป็นจุดที่สิบแล้วกันนะผม ก็มันจะตกตรงนี้เลย เอาไว้กันเวลาฝั่งตำรวจเขาชอบแอบตรงนี้ครับผม
ครับ
อ่า ไปไปดวล
สำหรับคนที่แอบ
ใช่ <laughs> วิธีปาผมก็ ข้างๆกันเลยครับผม <laughs> เล็งเข้ามาตรงนี้เดินให้มันชิดตรงนี้ผม แล้วก็หันมา คุณคุณผู้ชมจะเห็นตรงตรงมุมนี้ผม หรือไม่มุมก็ได้ผมหรือว่าเล็งไปตรงแถวๆนี้ก็ได้ได้หมดเลย แล้วก็ยืนปลายเฉยครับผม มันก็จะตกประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมปา เค สี่ร้อย แล้วก็ จบวินกัน ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้จบกันไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดซับด้วยนะครับ
Red team win.